สวัสดีครับ clip นี้มาค่อนข้างช้าสักนิดหนึ่งนะครับ clip ที่จะพูดถึงเกี่ยวกับ UCL เพราะว่าตอนนี้การจับสลากในรอบ 8 ทีมเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันจะส่งผลไปถึงในรอบ รองชนะเลิศ แล้วก็จับสลากในรอบนี้มันจะรู้ไปจนกระทั่งถึงรอบชิงชนะเลิศเลย ผมก็เลยต้องเตรียมการมาค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเตรียมการแบบปกติเนี่ย ผมว่าผมไม่ทันคนอื่นเขาหรอกนะครับเพราะว่าคนอื่นพอจับสลากเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีรายละเอียดออกมาแล้วว่าเป็นยังไงนะครับแต่ผมเนี่ยก็จะเข้าไปลงในรายละเอียดอีกว่าความเป็นไปได้ต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงก็เหมือนเสมือนหนึ่งการเตรียมงานเพื่อจะ ทำคอลัมน์ขึ้นมานะครับหรือทำเพจทำอะไรเนี่ยนะครับ ก็เลยต้องไปหา หัวข้อหาประเด็นที่มันน่าสนใจเนี่ยไปขุดมาให้เยอะที่สุดเลยก็เลยใช้เวลาค่อนข้างนานสักนิดนึงนะครับ โอเค clip นี้เนี่ยอาจจะแบ่งเป็น 4-5 clip นะครับ คือจะโปรยหัวด้วยผลการจับสลากนะครับจากนั้นก็จะให้ทำความรู้จักว่ามีใครเป็นใครบ้างนะครับ ในรอบ 8 ทีม เพราะในรอบ 8 ทีมนี้เนี่ยนะครับมีหลายๆทีมเลย ที่ไม่ได้เป็นทีมที่เป็นทีมนำอยู่ในลีกตัวเองด้วยทีมนำอยู่ในลีกนี่กลับตกรอบไปแล้วในรอบก่อนหน้านี้นะครับ แล้ว ก็จะมีการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ว่า ทีมไหนนะครับใน 4 คู่เนี่ย ที่จะเข้ารอบ แล้วก็ไปเล่นในรอบรองชนะเลิศนะครับแล้วก็ในรอบรองชนะเลิศเนี่ยจากการพบกันเนี่ยซึ่งการจับสลากครั้งนี้มันจะรู้แล้วว่ารอบรองชนะเลิศเนี่ยนะครับเป็นทีมไหนเจอทีมไหนแล้วก็ทีมที่ชนะในรอบรองชนะเลิศเนี่ยก็จะไปเจอกันในนัดชิงวันที่ 29 พฤษภาคมที่สนามอาตาเติร์กนะครับ ก็เป็นชื่อที่มันคุ้นเคยกับเรามากๆนะครับเพราะปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูลเนี่ยนะครับมันมีมนต์ขลังแล้วก็ส่งผลกับนักเตะที่ทันได้ดูนะครับเด็กๆที่เติบโตขึ้นมาและทันได้ดูเกมนั้นเนี่ยนะครับหลายๆคนก็ถูก liverpool เนี่ย ตกไปเรียบร้อยเลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่ liverpool ทำขึ้นมาในเกมนั้นเนี่ยนะครับ มันเรียกว่าปาฏิหาริย์แล้วก็ เป็นทีมที่สร้างผลงานในลักษณะแบบนี้นะครับขึ้นมาบ่อยมากนะครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่า ในรอบ 8 ทีมเนี่ยนะครับมีทีมไหนเจอกันบ้างจับสลากมาเนี่ยก็เสร็จประมาณสัก 6 โมงกว่าๆนะครับเบ็ดเสร็จรวมทั้งยูโรป้าด้วยเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก ไม่เกินทุ่มหนึ่งจบแล้วนะครับ จับสลากมาใน UCL ก่อนเลยนะครับก็เป็นบาเยิร์นมิวนิก เป็นชื่อแรกที่ถูกจับขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ก็เป็นเปเชนะครับอ้าว คู่นี้เนี่ยในซีซั่นที่ผ่านมา คู่นี้เขาเป็นคู่ชิงกัน ใน UCL รอบรองชนะเลิศเป็น UCL ในภาวะที่เรียกว่า New Normal นะครับเพราะว่าต้องไปรวมตัวกันแล้วก็ไปเตะในรอบน็อกเอาท์แล้วก็ไปจนทั้งถึงนัดชิง แล้วก็ได้แชมป์ก็คือพี่เสือเรานะครับไบเยิร์นมิวนิก เปแอสเชก็ผิดหวังในรอบชิงชนะเลิศ ถัดจากนั้นมาก็เป็นจับชื่อ แมนซิตี้ขึ้นมาแล้วก็ จับชื่อของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ขึ้นมา ก็กลายเป็นการพบกันของทั้งสองทีมโอเคแล้วว่าแมนซิตี้เนี่ยคือเต็งหนึ่งของรายการนะครับ กลายเป็นว่า ทั้งสองคู่นี้นะครับที่จับสลากขึ้นมาก่อนเนี่ยถูกยกไว้ไปอยู่สายบนนะครับเพราะคู่นี้เนี่ย ถ้าบาเยิร์นเนี่ยสมมตินะเข้ารอบต่อไปเล่นในรอบรองชนะเลิศก็การันตีเลยว่าต้องมาเจอคู่ชนะระหว่างแมนซิตี้กับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่แหละนะครับ ก็กลายเป็นว่าเต็งหนึ่งกับเต็งสองเนี่ยมีโอกาสมาเจอกันได้ในรอบรองชนะเลิศนะครับ แล้ว ผลของการชนะในคู่นั้นแหละนะครับคู่ที่เต็งหนึ่งเต็งสองสมมุตินะ ว่าบาเยิร์นเนี่ยผ่านเปแอสเชได้นะครับแล้วก็แมนซิตี้เนี่ย ผ่านดอร์ทมุนด์ได้นะครับทั้งคู่ก็จะมาเจอกันในรอบรองชนะเลิศนะครับส่วนสายล่างนะครับก็เป็นการจับชื่อ เรอัลมาดริดขึ้นมาก่อน จากนั้นก็จับชื่อของ liverpool ขึ้นมา อ้าว กลายเป็นว่านี่ก็คือคู่ชิงที่มันสร้างความทรงจำที่ไม่ดีที่เรามีต่อนักเตะบางคนต่อทีมทีมนี้นะครับ และ ในนัดชิงเนี่ยในปี 2018 เนี่ยนะครับ liverpool ก็แพ้ให้กับเรอัลมาดริดไป 1-3 นะครับ กลายเป็นว่าในรอบ 8 ทีมเนี่ยมีคู่ที่เจอกันในนัดชิงและต้องมา rematch กันเนี่ยนะครับ ใน รอบ 8 ทีมเนี่ย2คู่เลยนะครับก็คือบาเยิร์นมิวนิกเจอเปแอสเชแล้วก็เรอัลมาดริดเจอ liverpool นะครับ แล้วก็คู่เรอัลมาดริดกับ liverpool เนี่ยนะครับ จะเตะกันวันอังคารที่ 6 นะครับ ในเกมที่ liverpool จะเจอกับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมไปจากเตะวันที่ 4 คืนวันอาทิตย์นะครับก็ปรับไปเตะในค่ำคืนวันเสาร์ เพื่อที่จะ ให้ทีมจากเกาะอังกฤษนะครับมีโอกาสมากขึ้นนะครับเพราะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยผมไม่ดูโปรแกรมแล้วเรอัลมาดริดเนี่ยเตะคืนวันเสาร์นะครับ ส่วน คู่นี้เนี่ยระหว่างเรอัลมาดริดกับ liverpool เนี่ย จะไปเจอกันคืนวันอังคารนะครับตอนตี 2ของวันที่ 6 จากนั้น ก็จะมีเกมในลีกขั้นเรอัลมาดริดเนี่ย จะต้องไปเจอคู่ปรับในเอลกลาซิโก้ด้วยแล้วก็เรอัลมาดริดเนี่ยก็คาดหวังกับแชมป์ ในลาลิก้ามากๆนะครับ เจอบาร์เซโลนาซึ่งบาร์เซโลนาตัวนี้นี่ก็อยู่อันดับ2นะครับอันดับ1ก็เป็นเอเลติโกมาดริดแล้วก็บ๊ายบายจากรายการนี้ไปแล้วนะครับถูกเชลซีเตะตกรอบโดยยิงเชลซีไม่ได้เลยนะครับ แล้ว ในเลข2เนี่ยก็จะเตะวันพุธที่14นะครับก็ต่อเช้าวันที่15ตอนตี 2และอีกคู่หนึ่งก็เป็น ปอร์โต้เจอกับเชลซีซึ่งเชลซีเนี่ยก็ขยับจากเต็ง5มา ขึ้นมาเป็นเต็ง3นะครับ ปอร์โต้ก็เป็นทีมเต็งบวยผู้ชนะระหว่างคู่เรอัลมาดริดกับ liverpool เนี่ยแล้วก็ปอร์โต้กับเชลซีเนี่ยจะมาเจอกันเรียกคู่นี้ว่าสายล่างนะครับ แล้วเมื่อคู่นี้นะครับ เตะแล้วรู้ว่าทีมไหนชนะเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าไปเจอกันในรอบรองชนะเลิศรอบชิงชนะเลิศโทษที คู่ชนะระหว่าง บาเยิร์นมิวนิกเปแอสเชนะครับจะไปเจอแมนซิตี้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ผู้ชนะระหว่างเรอัลมาดริดกับ liverpool ก็จะไปเจอ คู่ระหว่างปอร์โต้กับเชลซีในรอบรองชนะเลิศกลายเป็นว่าสายบน ก็จะเป็นทีมเต็ง1เต็ง2นะครับสายล่างก็คือทีมเต็ง3เต็ง4 liverpool เป็นเต็ง4นะครับในรายการนี้นะครับก็ กลายเป็นว่า ใน ทั้งเชลซีทั้ง liverpool เนี่ย ก็จะมีโอกาสมาเจอกันแล้วก็ อยู่ในสายที่ไม่ยากนักที่จะเข้าชิงนะครับ ก็เป็นโอกาสของทั้งทูเคิลซึ่งในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย ก็พาเปแอสเชเนี่ยเข้าถึงรอบชิงแต่ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้นะครับส่วน เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็พาทีมเข้ารอบชิงเนี่ย2หน2หน ในการคุมทีม liverpool นะครับแล้วก็คุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยก็เข้าชิงหนหนึ่งแล้วก็ไปแพ้พี่เสือ ส่วนมาชิงกับ liverpool เนี่ย2หนก็ได้แชมป์หนหนึ่งนะครับใน UCL นี่คือผลการจับสลากนะครับ ในการเตะ ทั้ง2เลกเลยนะครับก็เตะในเดือนเมษาทั้งหมดนะครับก็คือเตะวันที่6กับวันที่7ก็คือวันอังคารวันพุธนี่แหละนะครับ จากนั้นก็จะไปเตะ ในวันที่13กับวันที่14ก็คือสัปดาห์ถัดไปเลยนะครับเนี่ย นี่คือผลการจับสลากคร่าวๆนะครับที่ออกมาตามนี้ แล้ว ในรายละเอียดที่ ทีมทั้งหมดเลยนะครับใน8ทีมเนี่ยที่จะมาเจอกันเนี่ยทั้ง8ทีมเนี่ย มันก็จะมีแมนซิตี้เนี่ยของเป๊ปนะครับแล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะครับของฮันส์ดีเตอร์ฟลิกซึ่งเป็นเต็ง1เต็ง2นะครับก็ไปอยู่ร่วมสายเป็นสายบนไปแล้วก็คิดว่าทั้ง2ทีมนี้น่าจะเข้าไปเจอกันเองในรอบรองนะครับ ส่วนเต็ง3กับเต็ง4เนี่ยนะครับก็มีโอกาส มาเจอกันใน รอบรองในสายล่างนะครับก็คือเชลซีซึ่ง เป็นทูเคิล ก็คุมทีมไปถึงนัดชิงเนี่ยในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยไปแพ้บาเยิร์นในนัดชิงนะครับ โทมัสทูเคิลเนี่ยก็ จะมาเจอกับเยอร์เกนคล็อปซึ่งทั้งคู่เนี่ยเข้าไปถึง รอบชิงชนะเลิศมาแล้วแต่ทูเคิลยังไม่เคยสมหวังเลยนะครับ แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยทั้งทูเคิลเอยทั้งเยอร์เกนคล็อปเอยเนี่ย ก็ ล้วนแต่ผ่านการคุมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาแล้วทั้งคู่เลย ส่วน ทีมที่ ไม่ถูกคาดหมายว่า จะ ได้แชมป์ในเต็งต้นๆเลยเนี่ยนะก็คือเต็ง5เต็ง6เต็ง7เต็ง8เนี่ยนะครับก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมง เรอัลมาดริดเนี่ยตกไปอยู่เต็ง6นะครับแล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยตกไปอยู่เต็ง7แล้วก็ปอร์โต้คือเต็งบ๊วยเลยนะครับ ซึ่ง เปเชเนี่ยก็ได้ปอเชติโน่เนี่ยคุมทีมนะครับส่วนเรอัลมาดริดเนี่ยก็เป็นซีดานคนเดิมแล้วก็ ในส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยก็เป็นเอดินแทซิส แล้วก็ปอร์โต้เนี่ยก็เป็นเซจิโอคอนไซเซาซึ่ง ทั้ง8ทีมเนี่ยนะครับ ทีมไหนเนี่ย มีโอกาสที่เป็นยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยในคลิปต่อไปนะครับตอนนี้เนี่ยก็โปรยหัวคร่าวๆก่อนแต่เป็นว่าถ้า อะไรที่ liverpool ไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ผมเนี่ย ก็จะให้ liverpool เนี่ยนะครับผ่านไปจนกระทั่งถึงแชมป์แม้กระทั่งในพรีเมียร์ลีกใน UCL เนี่ยนะครับ นี่คือเป็น ปกติของผมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าหมั่นไส้ในกรณีแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคลิปต่อไปซึ่งจะมีรายละเอียดที่จะพูดถึงเนี่ยในทีมต่างๆเนี่ยนะครับเพราะว่าในทุกทีมที่เจอกันใน UCL นะครับ จะมีรายละเอียดผลงานของทีมต่างๆที่อยู่ในลีกด้วยนะครับ อาจจะได้รู้ว่าใครเป็นใครนะครับแล้วก็ใน4คู่ที่เจอกันเนี่ยนะ อย่าง ทีมไบเยิร์นมิวนิกนะครับเจอเปแอสเชเนี่ยใครเข้ารอบเพราะอะไรนะครับ แมนซิตี้เจอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ใครเข้ารอบเพราะอะไรนะครับแล้วก็ เรอัลมาดริดเจอ liverpool เนี่ยนะครับ liverpool เข้ารอบเพราะอะไรนะครับ แล้ว คู่สุดท้ายก็จะเป็นปอร์โต้เจอเชลซี ใครเข้ารอบเพราะอะไรนะครับอันนี้ ก็จะโปรยๆไว้นะครับว่าใครเข้ารอบนะครับตามเหตุผลอันนี้จะเป็นคลิปที่อยู่ในซีรีส์นี้นะครับแล้วก็ การพูดถึง head to head นะครับก็คือเปรียบเทียบนักเตะ เปรียบเทียบ ผลงานเปรียบเทียบในรายละเอียดต่างๆเนี่ยระหว่างเรอัลมาดริดกับ liverpool เนี่ยนะครับ อันนี้เปรียบเทียบเฉพาะ2ทีมนะครับแล้วก็ มองความเป็นมาเป็นไปโอกาสที่ liverpool เนี่ยจะผ่านเรอัลมาดริดเนี่ยเข้าไป เจอทีมอีกทีมหนึ่งในสายล่างที่จะเจอกันในรอบรองนะครับ แล้วก็จะพูดถึง เกร็ดต่างๆซึ่งมันสามารถ ทำให้โน้มเอียงมองถึงความเป็นไปได้ที่ liverpool เนี่ยจะไปถึงแชมป์ในรายการนี้ถ้ามอง โดยภาพ ที่ผมเปรียบเทียบนะครับก็โอกาสที่จะติด top 4 ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยกับ การไปถึงแชมป์ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ถ้าจับสลากออกมาอย่างนี้เนี่ยผมมองว่าโอกาสในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยนะครับสูงกว่าการติด1ใน 4 ในพรีเมียร์ลีก จำนวนเกมก็น้อยกว่านะครับแล้วก็คู่ต่อสู้เนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อมูลมีรายละเอียดหรือมีความคุ้นชินกับการเล่นกับ liverpool เนี่ยน้อยกว่านะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปเลยนะครับใครเป็นใครครับสวัสดีครับ